สวัสดีครับเพื่อนๆชาว KN Soccer วันนี้ผมโอม KN Soccer นะครับจะมานำเสนอถึงกระแสการย้ายทีมแบบเซอร์ไพรส์ของคริสเตียโนโรนัลโดซึ่งเราจะมาพูดถึงกระแสข่าวของโรนัลโดกันนะครับ เมื่อคืนนะครับวันที่ 27 สิงหาคมประมาณเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะฮะตามเวลาประเทศไทยนะครับผม ปีศาจแดงนะครับบรรลุข้อตกลงในการดึงตัวคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะกลับมาร่วมทีมอีกครั้งแล้ว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแถลงผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรยืนยันเรื่องการบรรลุข้อตกลงคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดกลับมาร่วมทัพอีกครั้งเป็นที่เรียบร้อย ก่อนหน้านี้นะครับคริสเตียโนตกเป็นข่าวว่าอาจจะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ทว่านะครับสุดท้ายก็ตัดสินใจล้มดีลกระทั่งกลายเป็นปีศาจแดงนะครับที่คว้าตัวกลับมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดอีกครั้งโดยยังเหลือขั้นตอนนะครับการทำข้อตกลงกับนักเตะรวมถึงการขอวีซ่าและการตรวจร่างกายเท่านั้นนะครับ การย้ายทีมถึงจะสำเร็จสมบูรณ์สำหรับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเคยอยู่กับยูไนเต็ดช่วงปี 2003 ถึง 2009 นะครับ ลงเล่นไป 292 เกม ยิงได้ 118 ประตูพร้อมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 3 สมัย FA คัพ 1 สมัยลีกคัพ 2 สมัยคอมมิวนิตี้ชิลด์อีก 1 สมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก 1 สมัยและ ฟีฟ่าเวิลด์คัพ 1 สมัย รวมถึงนะครับยังได้บอลลงดอร์นะครับเป็นครั้งแรกเมื่อปี 2008 อีกด้วยหลังจากที่สโมสรนะครับประกาศคว้าตัวคริสเตียโนทางด้านบรูโน่ เฟร์นันเดสนะครับได้โพสต์ผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวนะครับรับบทเป็นเอเย่นที่คว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดกลับมาร่วมทัพอีกครั้ง ก่อนหน้านี้นะครับโอเล่กุนนาโซชานะครับกุนซือปีศาจแดงนะครับให้ทางบรูโน่นะครับช่วยพูดคุยกับรุ่นพี่ร่วมทีมชาติโปรตุเกสอีกแรงนะเพื่อหวังโน้มน้าวใจให้โรนัลโดนะกลับมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดอีกครั้ง กระทั่งล่าสุดนะครับยูไนเต็ดได้บรรลุข้อตกลงกระชากตัวโรนัลโดกลับมาร่วมทีมอีกครั้งเรียบร้อยทำให้บรูโน่นะครับจึงโพสต์ผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวสร้างสีสันด้วยการขอให้มีเครดิตในการทำให้ดีลนี้จบลงด้วยดีแหมคงจะดีใจสุดๆนะครับสำหรับบรูโน่ เฟร์นันเดสแอดมินก็อยากเห็นนะครับว่าคริสเตียโนโรนัลโดเล่นร่วมกับบรูโน่นะครับในสีเสื้อปีศาจแดงนะครับจะโหดขนาดไหน ยังอยู่กับกระแสการย้ายทีมของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมสถานีโทรทัศน์ CNN รายงานว่าหุ้นของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับของอังกฤษขยับพุ่งถึง 8% หลังมีการประกาศผ่านทวิตเตอร์ระบุว่าคริสเตียโนโรนัลโดนักเตะชื่อดังชาวโปรตุเกสนะครับกลับมาร่วมทีมปีศาจแดงที่เจ้าตัวเคยเล่นให้ในช่วงปี 2003 ถึง 2009 ก่อนจะมาปิดตลาดที่ 18.29 ดอลลาร์เพิ่มขึ้น 5.84% นะครับนี่ยังไม่รวมนะครับถ้ายืนยันเรื่องเบอร์เสื้อที่ใส่แข่งขันเพราะจะโยงไปถึงยอดขายเสื้อด้วยนะครับผม มาต่อกันที่คริสเตียโนโรนัลโดนะครับโพสต์โซเชียลมีเดียนะครับอินสตาแกรมนะครับอำลายูเวนตุสหลังตัดสินใจย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรามาดูกันนะครับว่าทางคริสเตียโนนะครับพูดถึงการอำลาทีมยูเวนตุสว่ายังไงบ้าง ดาวเตะวัย 36 ปีนะครับได้โพสต์โซเชียลมีเดียอำลาทีมม้าลายด้วยถ้อยคำสุดซึ้งพร้อมขอบคุณแฟนบอลเบียงโคเลลี่ที่สนับสนุนด้วยดีเสมอมา วันนี้ผมออกจากสโมสรที่น่าตื่นตาตื่นใจ สโมสรที่ใหญ่ที่สุดในอิตาลีและแน่นอนว่าเป็นหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุโรปผมมอบหัวใจและจิตวิญญาณให้กับยูเวนตุส และผมรักเมืองตูรินไปจนวันสุดท้ายแฟนบอลของยูเวนตุสให้ความเคารพผมเสมอมาและผมพยายามขอบคุณความเคารพโดยการต่อสู้เพื่อพวกเขาในทุกเกมทุกฤดูกาลทุกการแข่งขัน ในท้ายที่สุดเราทุกคนสามารถมองย้อนกลับไปและตระหนักว่าเราประสบความสำเร็จในสิ่งที่ยิ่งใหญ่แม้จะไม่ใช่ทั้งหมดที่เราต้องการแต่ถึงทั้งนั้นเราก็ได้เขียนเรื่องราวที่สวยงามด้วยกันผมจะเป็นหนึ่งเดียวกับคุณเสมอตอนนี้คุณเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ของผมแล้วเพราะผมก็รู้สึกว่าผมเป็นส่วนหนึ่งของคุณอิตาลียูเวนตุสตูรินเบียโคเลลี่ คุณจะอยู่ในใจผมเสมอมาทั้งนี้นะครับโรนัลโดนะครับอยู่กับยูเวนตุสมาตั้งแต่ปี 2018 ลงเล่นไปทั้งหมด 134 นัดยิงได้ถึง 101 ประตูนะพร้อมคว้าแชมป์เซเรียอา 2 สมัยโคปาอิตาเลีย 1 สมัยรวมถึงแชมป์อิตาเลีย 2 สมัยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับการย้ายทีมสุดเซอร์ไพรส์นะครับของยอดนักเตะในตำนานอย่างคริสเตียโนโรนัลโด ถ้ามีข่าวอัปเดตใหม่ๆนะครับผมจะรีบทำคลิปออกมาให้ได้ชมกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมโอม KN Soccer นะครับต้องขอขอบคุณที่รับชมและลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ